สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่สวยงามครับพี่น้องเนาะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอ่าสะดือแม่น้ำโขงเด้อครับผมหรือว่าวัดอาหงครับ สังเกตเบื้องน้ำสีไหลวนครับพี่น้องเนาะแม่น้ำโขงจุดที่ลึกครับผม ครับฟังที่มองเห็นภูเขาเนี่ยก็จะเป็นประเทศลาวเด้อครับพี่น้องครับภูเขาสูงเสียดฟ้าครับพี่น้องเนาะครับแต่ก็มีฉากข้างหลังสวยงามครับผมพร้อมกับแม่น้ำโขงครับ คลิปนี้เด้อครับพี่น้องครับเสาร์นี้ก็มาแชร์กับมีแนวทางตัวเลขมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเป็นแนวทางตัวเลขของแอดรัชนกครับพี่น้องเนาะแอดรัชนกเป็นเลขประกบคู่ล่างครับผมประกบคู่ล่างมาสู่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วครับผมหลังจากที่เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอไปเป็นเลขหลักหน่วยล่างสองตัวครับผมครับที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ก็คือ สี่กับเก้าเป็นหลักหน่วยล่างครับสำหรับคลิปนี้เพิ่นก็จะมาให้แนวทางเป็นเลขหลักสิบเด้อครับผมครับประกบคู่พร้อมกับเลขแต้มล่างครับพี่น้องเนาะพร้อมกับเลขแต้มล่างครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ชื่นชอบหรือว่าติดตามผลงานของแอดรัชนกครับผมมาแล้วครับพี่น้องเนาะหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลยแล้วครับผมเป็นเลขล่างไม่ต้องกลับครับสี่คู่เน้นๆเด้อครับพี่น้องสี่คู่เน้นๆเพิ่นส่งมาให้กับน้ำเชียร์ครับผมก็มาเชียร์มานำเสนอต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ต้องขอขอบพระคุณเด้อครับผม เอฟ ซี ใจดีที่นำข้อมูลดีๆมาให้กับก็มาเชียร์แล้วก็ขอขอบคุณแอดรัชนกครับผมเจ้าของตัวเลขครับพี่น้องเนาะครับชมบรรยากาศไปนำครับพี่น้องครับนี่นะครับผมธรรมชาติครับครับเหมือนเดิมครับพี่น้องเนาะธรรมชาติครับผมไม่เปลี่ยนแปลงครับภูเขาก็ยังเหมือนเดิมครับผมสายน้ำก็ยังไหลเหมือนเดิม แปลกที่ว่าเพิ่นว่าสายน้ำไม่ไหลกลับแต่ว่าจุดนี้สายน้ำไหลไปแล้วย้อนกลับขึ้นมาได้ครับผมเป็นน้ำวนครับพี่น้องเนาะเอาครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางเลขของแอดรัชนกล่างอย่างเดียวกันเลยครับพี่น้องครับผมหลักหน่วยล่างแอดรัชนกครับ
ค่ะ
ก็มาเชื่อลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องก่อนหน้านี้ครับก็คือสี่กับเก้าเพิ่นเน้นสี่ครับพี่น้องเนาะครับพี่น้องที่ก็ให้ความสนใจหลายได้อครับผมครับยังเชื่อมั่นในแนวทางเลขของแอดรัชนกล่างตรงๆครับพี่น้องเนาะ
มันก็เดินดีอยู่เดะ
ครับ แม่นเอา คลิปนี้ครับผมเพิ่นประกบคู่ให้แล้วเด้อครับพี่น้องเพิ่นประกบคู่ให้แล้ว เพิ่นให้หลักสิบแม่นๆมา ประกบคู่แล้วก็รวมไปถึง แต้มล่างครับพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาให้แล้ว ครับ นี่แหละครับผม เลขล่างแอดรัชนกสิบหกสิงหาคมหกสิบแปด หลักสิบล่าง ห้ากับหนึ่งครับพี่น้อง หลักหน่วยล่างก็คือที่ลงไปก้อนหน้านี้แหละครับพี่น้องเนาะ เก้ากับสี่ครับเน้นไปที่สี่เด้อครับพี่น้องเช่นเคย สองตัวล่างครับพี่น้องครับ สอง ชุดสองตัวล่างครับ ห้าเก้า ห้าสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ เน้นห้าสี่และหนึ่งสี่ สำหรับเลขแต้มล่างก็คือ เก้ากับศูนย์นะครับพี่น้องเก้ากับศูนย์ ครับ นี่แหละครับผม ที่เด็ดแอดรัชนกเลขประกบคู่ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ
โอ้ต่อเนื่อง ต่อเนื่องวิ่งเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ
หนึ่งเก้าบ่ฮะ แล้วก็มาสองหกบ่
ครับ
บ่หันเพิ่นหลุด
แม่น
ค่ะ
นี่แหละครับ
ให้บ่หลายค่ะท่านผู้ชม
งวดนี้ไม่น่าพลาดนะครับผม
อืม
สี่กับเก้า
ถือว่า เอฟ ซี มักแต่เลขเอ่อหน่วยล่างเพิ่นบ่มักสิบล่างจั่งซี้
ครับ
ก็สังเกตเบิ่ง เออสิบล่างบ่เป็นตาคือจั่งซี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาหน่วยล่างดีกว่าเก้ากับสี่คิดว่าจะมาแล้วก็ เอฟ ซี ก็เอาไปประกบกับสำนักอื่นก็ได้ค่ะ
แม่น
ถ้าบ่มักอันเพิ่นประกบคู่ให้เนาะ
เทียบ เทียบเบิ่งอาจารย์เอกเมืองย่างสิก็ได้ครับผม
ค่ะเออเนาะ
เพิ่นเชียร์ลงครับ
แม่น
แต่ว่าเลขเพิ่นก็ดีว่าบ่หลายคู่เด้อครับพี่น้องบ่หลายคู่ครับ
แม่นค่ะ บ่หลายคู่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นส่งให้ขอบคุณ อ่าแอดรัชนกค่ะ
ครับ
ก็มาเชียร์ช่วงนี้เพิ่นเกาะติดลงประจำอยู่ค่ะ
แม่น
แต่ก็มีเข้ามีหลุดคือจั่งเซียนอาจารย์แต่ละท่านคือกันเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เป็นเลขสูตรคำนวณค่ะท่านผู้ชมว่ากันไปตามสูตรค่ะ
เอานี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผมหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับเบิ่งจากเลขแต้มแล้วก็ เพิ่นน่าจะเน้นไปที่หาซีได้ครับผมเพราะว่าแต้มเก้า ครับ หรือว่าหนึ่งเก้าครับ เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเลขตรงๆไม่ต้องกลับแอดรัชนกล่างอย่างเดียวครับผม ครับถือว่าเป็น ที่เด็ดกว่าได้ครับพี่น้องเนาะที่เด็ดกว่าได้ครับ เอาอีกหลายๆเซียนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมาตามกันต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับใต้คอมเมนต์กะ เห็นพี่น้อง เอฟ ซี ให้ตามอาจารย์แกลงระยองครับพี่น้องเนาะอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับ จึงค่อยมาว่ากันต่อครับผมครับแนวทาง เลขของอาจารย์แกงระยองมาครบบนหรือว่าเลขไม่มาด้วยกันล่างเด้อครับผมครับส่วนอาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่นก็มีที่เด็ดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมว่างหันเพิ่นก็ให้เลขวิ่งมีที่มากับเขาเด้อครับผมครับ รวมไปถึงหลายๆสูตรครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็กำลังวิเคราะห์ตัวเลขอยู่ครับผมครับ ก็ต้อง ละเอียดจักหน่อยครับพี่น้องเนาะเพื่อ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม หลายๆเซียนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะค่อยมาตามกันต่อครับ นี่ก็ชมบรรยากาศ แม่น้ำโขงกันต่อครับพี่น้องเนาะครับ เมื่อ เดือนที่แล้วครับพี่น้องเนาะไปทางจังหวัดเลยครับ กลับมาทางท่าลีครับผม ทางวิ่งมาทางเชียงคาน จะเห็นแม่น้ำโขงนี่ บ่ใหญ่ปานนี้นะครับพี่น้องครับผม อยู่ทาง เชียงคานหรือว่าท่าลีครับพี่น้องเนาะ แม่น้ำโขงสิ แคบมากนะครับผมแต่ว่าจุดนี้ ถือว่ากว้างครับผมกว้างแล้วก็ลึกครับ นี่คือวัดอยู่ฝั่งประเทศลาวด้วยครับผมครับ เพิ่งสายน้ำครับพี่น้องเนาะ ไหลเชี่ยวมาก ภูเขาก็สูงครับผม มี ทะเลหมอกนำ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมมีความสุข ความเจริญครับพี่น้องเนาะมีโชคมีลาภไปนำกัน สิบหก สิงหาคม หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ